ฉลองวันเกิดครบ สี่ ขวบของลูกที่ Disneyland ฮ่องกง โอ้โห ลูกเซอร์ไพรส์ดีใจสุดมากกับการที่เราได้พักห้องธีมมาโว
กลับมาดิสนีย์แล้วแม่ดีใจ
เออ สรุปเอาจริงไม่รู้ใครตื่นเต้นดีใจกว่ากัน และถ้ามาช่วงวันเกิดอย่าลืมไปเอา pin Happy Birthday แบบนี้นะ ไปเอาที่ City Hall แบบนี้เลย ฟรีจ้า เราใส่เดินไปไหนมาไหนก็จะมีแต่ cast member มาบอกเราว่า Happy Birthday นี่เห็นว่าเป็นวันเกิดก็เล่นเพลงพิเศษให้เราอีก แต่ที่พีคที่สุดก็คือเจอป้ามิ้นในขบวนพาเหรด ฉันไป สอง วันดูโชว์เธอไปทั้งหมด สี่ โชว์ไม่พลาดเลยสักอันค่ะ ป้าเก่งมากอ่ะ เก้า ปีใน Disneyland ฮ่องกง ออดิชั่นผ่านทุกปีฉันยอม และนี่ Uncle บง และฉันก็เจอจุดที่ดูพลุที่ดีที่สุดก็คือตรงนี้เลยถ้าจะดูระยะไกล เพราะว่าเห็น projection ทั้งสองด้านของ Main Street ยู เอส เอ ด้วย แล้วก็เห็นโดรนแบบตรงๆ ชัดๆ แต่ว่าต้องขึ้นไปบน step นิดนึง เพราะว่าเราเตี้ยใช่ไหมเราก็จะยืนขึ้นไปทีนี้ก็จะเห็นแบบกว้างๆแบบนี้เลยดีมาก ติ่มซำที่ร้าน Plaza Inn ใน Disneyland อร่อยมากแต่ราคาก็แรงมากแล้วเราก็เป่าเค้กกันที่นี่ค่ะเค้กยี่สิบ ชั้นไอ้เจ้าแฝดมันยังพูดถึงวันเกิดตัวเองไม่หยุดเลยค่ะฮ่องกง Disneyland น่าจะเป็นที่ที่เหมาะกับบ้านที่มีลูกเล็ก หรือว่าเป็น Disneyland ที่แรกที่สุดแล้วจริงๆค่ะ